ในพื้นที่ของจังหวัดราชบุรีพรรคประชาธิปัตย์ก็มองว่าอยากจะให้เร่งดำเนินการเรื่องของวัคซีนกระจายไปยังพื้นที่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนติดเชื้อเป็นจำนวนมากไม่เฉพาะแต่ในพื้นที่สีแดงเข้มนะกรุงเทพมหานครปริมณฑล
ครับ อืม ครับ ต่างจังหวัด
แล้วก็ ยังมีเพิ่มเติมที่ว่าล่าสุดเข้ามาอีก3จังหวัดเนาะก็ใกล้ๆกันกับกรุงเทพมหานครนี่แหละก็ทำให้จำนวนของผู้ติดเชื้อนั้นมีมากขึ้นและแน่นอนว่าผู้ที่จะดูแลแล้วก็ช่วยเหลือได้ในยามที่เจ็บป่วยก็คือบุคลากรทางการแพทย์แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เขาก็อยู่ใกล้ชิดแล้วก็อยากจะให้ช่วยเหลือก็คือสสในพื้นที่โอ้โหมีการประสานมาเรื่องของเตียงอยากจะได้เตียงเพราะว่าถ้ามีเตียงก็ถือว่าเขาจะมีความอุ่นใจที่จะอยู่ใกล้ๆกับบุคลากรทางการแพทย์ในการที่จะดูแลในการที่จะรักษาด้วยนะคะเรื่องนี้ทางนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกถึงการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ครับ อืม ครับ อืม ใช่ครับ
-19 ในพื้นที่ว่ายังพบผู้ติดเชื้อโควิดอย่างต่อเนื่องมีประชาชนติดต่อขอความช่วยเหลือให้ประสานเรื่องเตียงเป็นจำนวนมากจึงได้เรียกร้องไปยังรัฐบาลให้กระจายวัคซีนอย่างเต็มศักยภาพและเป็นธรรมเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคส่วนกรณีที่ประชาชนที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเรียกร้องให้มีการจัดสรรวัคซีนคืนให้กับประชาชนจำนวน10,000 โดสขณะนี้ก็ถูกส่งมอบถึงมือผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านโป่งเรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างการจัดสรรลำดับการเข้ารับวัคซีนให้กับประชาชนขณะเดียวกันก็ยังระบุถึงแนวโน้มการยกระดับคุมเข้มในพื้นที่สีแดงหรือว่าการยกระดับล็อกดาวน์ของภาครัฐว่า เป็นหน้าที่ของรัฐบาลจะต้องประเมินสถานการณ์เพื่อควบคุมตัวเลขผู้ติดเชื้อให้ลดลงแต่ปัจจัยสำคัญในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ก็คือเรื่องของวัคซีนที่จะต้องเร่งดำเนินการให้กับประชาชนอย่างเต็มศักยภาพนะคะ